สวัสดีค่ะ พบกับป้าบัวนะคะ วันนี้ป้าบัวก็มาซื้อโชคลาภ มาเที่ยวนะคะ มาหาดูลอตเตอรี่นะคะ ลอตเตอรี่ไม่มีตัวที่อยากได้เลยเนาะ ตอนนี้กำลังเดินกลับนะคะ รอน้องสาวอยู่ วันนี้อากาศหนาวนะคะ มีลมด้วยลมหนาว สวยหรอก อุ้ยหนาวลมหนาวลมหนาว หนาวแล้ว วันนี้มาน้องสาวมาจากกรุงเทพ พามาซื้อของใช้นะคะ พวกนม ของกินเนาะ เดินกลับนะ ป้าไม่ได้รถมานะคะ ป้าเดินกลับ เดินเอาเนาะ เดิน รับแสงแดดนะคะ วันนี้หยุดงาน อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้าน ทำความสะอาดบ้าน ต้อนรับปีใหม่นะ อากาศก็ดีวันนี้นะคะ เย็นสบาย เย็นแต่มีแสงแดดก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะ สวัสดีทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจป้าบัว ชาแนลนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ หลายวันแล้วป้าไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ วันนี้คลิปแรกเลยเนาะ มีแต่ไลฟ์สดนะคะ ทำงานทุกวันเลย มีวันนี้เพิ่งได้หยุดนะคะ ตั้งแต่ทำมาเพิ่งได้หยุดวันนี้เนาะ เครือตำลึง
ถูกและดี ถูกและดีของแพงของถูกรวย
ถูก ถูกดี ของก็ถูกเป็นบางอย่าง ก็แพงเป็นบางอย่าง ราคาจะไม่เหมือนกัน
ถูกไหมแม่
แต่ว่าก็จะดีกว่า
รัก
อ่า ดีกว่าหลายอย่างอยู่ มันก็มีแต่ราคาดีนะ ถึงสินค้าราคานะคะ บางอย่างก็แพง บางอย่างก็ถูก อันนี้กำลังเดินกลับนะคะกับน้องสาวเนาะ น้องสาวนะคะ เดินกลับกัน ซื้อนมให้หลานให้ลูกแล้วก็กาแฟ ลมแรงนะคะ ค่อนข้างแรงนะคะ วันนี้ป้าก็กำลังเดินอยู่เนาะ เดินจากหน้าโรงเรียน ปีใหม่แล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยกันเด้อ สู้นะคะ ปีใหม่แล้ว อันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ ปีใหม่เริ่มใหม่กับสิ่งดีๆนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ อ่า ได้เงินได้ทองนะคะ จากโชคลาภแล้วก็ หน้าที่การงานนะคะทุกท่านเนาะวันนี้ป้าบัวก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จะข้ามทางแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจป้าบัวแล้วก็ รวมทั้ง เอฟ ซี ทั่วโลกแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์นะคะ ที่ส่งกันเข้ามา วันนี้ป้าบัวก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย